สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ไร่ข้าวโพดครับ วันนี้ก็จะพามาชมการเกี่ยวข้าวโพดครับ สำหรับข้าวโพดไร่นี้ก็จะเป็นข้าวโพดพันธุ์แปซิฟิค789 นะครับ จุดเด่นของข้าวโพดแปซิฟิค789 ก็คือ ฝักของเขานี่ก็จะใหญ่ครับ เป็นรูปทรงกระบอกเลยครับ ส่วนลำต้นก็จะแข็งแรงมากเลยครับ ไม่หักไม่ล้มเลยครับ แล้วก็จะให้ผลผลิตสูงครับ พื้นที่ที่เหมาะในการปลูกก็คือพื้นที่ที่เป็นราบลุ่มทั่วไปนี่ครับ ปลูกหลังทำนาก็ดีครับ ตอบสนองความต้องการของตลาดได้ดีเลยครับ พันธุ์แปซิฟิค789 นี่ก็ระบบรากและลำต้นนี่จะทนทานมากครับ แล้วยังต้านทานโรคราสนิมได้ดีมากเลยครับ แล้วก็ยังต้านทานแมลงได้ด้วยครับ ที่ว่าต้นแข็งแรงก็ดูครับเนี่ยขนาดเก็บเกี่ยวแล้วต้นเขายังเขียวอยู่เลยครับ เพราะว่าพันธุ์นี้จะทนแล้งมากๆเลยครับ ข้าวโพดแปลงนี้ก็จะปลูกกันอยู่ที่ 5 ไร่ครับ เนี่ยครับก็ใช้รถเกี่ยวครับ สะดวกสบายครับ ไม่เหมือนสมัยก่อนครับ ต้องใช้แรงคนครับ เพราะว่าใช้รถเกี่ยวนี่ก็จะเสร็จไวครับ การจะได้ผลผลิตดีไม่ดีนี่ก็ขึ้นอยู่กับที่เราดูแลรักษานะครับ นี่ก็จะปลูกกันอยู่ 5 ไร่ครับ ไร่หนึ่งก็ไม่ต่ำกว่า 2 ตันครับ เพราะว่ามีการจัดการที่ดีครับ การใส่ปุ๋ยเราก็ใส่อย่างเหมาะสมครับทำให้เราได้ผลผลิตที่ดีครับ การกำจัดวัชพืชก็สำคัญนะครับ เพราะว่าช่วงต้นยังเล็กอยู่นี้เราต้องรีบกำจัดวัชพืชเลยครับ ให้แปลงของเราสะอาดครับ เพื่อไม่ให้วัชพืชนี้มาแย่งปุ๋ยธาตุอาหารที่เราหว่านลงไปในดิน แย่งต้นข้าวโพดของเราครับ ก็จะทำให้เราได้ข้าวโพดที่ได้ผลผลิตที่เราคุ้มค่าครับ ส่วนระยะในการเก็บเกี่ยวก็อยู่ที่ประมาณ 105-110 วันนะครับ ข้าวโพดของเราก็จะแก่พอดีเลยครับ เหมาะสำหรับการเก็บเกี่ยวเลยครับ สำหรับค่ารถเกี่ยวนี่ก็ไร่ละ 650 บาทนะครับ ก็ถือว่าไม่แพงครับ ส่วนข้าวโพดตอนนี้ก็ราคาอยู่ที่6.50 บาทนะครับ หลังจากเก็บเกี่ยวเสร็จเราก็ได้อยู่ที่ไร่ละ 2 ตันครับ 5 ไร่ก็ถือว่าคุ้มครับ คุ้มต่อการลงทุนครับ สำหรับเกษตรมือใหม่อาจจะยังไม่รู้ว่าทำไมต้องเก็บเกี่ยวประมาณ 105-110 วันนี้นะครับ เพราะความชื้นของข้าวโพดก็จะเหลือน้อยครับ เพราะว่าข้าวโพดนี่ก็จะแห้งไปเยอะเลยนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ก็ไม่ควรเก็บหลังจากฝนตกนะครับ เพราะจะทำให้ข้าวโพดของเรานี่มีความชื้นสูงนะครับ ควรปล่อยให้ข้าวโพดของเรานี่แห้งก่อนค่อยเก็บเกี่ยวนะครับ เพราะว่าถ้ามีความชื้นสูงราคาของเราก็จะไม่ได้ดีครับ เขาก็จะหักเปอร์เซ็นต์ความชื้นออกไปอีกเยอะเลยครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็พามาดูการเก็บเกี่ยวผลผลิตข้าวโพดแปซิฟิค789 แค่นั้นแหละครับ เนี่ยครับ หลังจากเกี่ยวเสร็จเราก็มาเทใส่รถอย่างนี้ครับ ก็จะมีรถ6ล้อ รถปิกอัพอย่างนี้ครับ แล้วแต่เราสะดวกจ้างวานมาครับ จ้างรถเกี่ยวเขาก็จะมีรถบรรทุกมาให้พร้อมเลยครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ